เอา สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับผมปานฝันแฟมิลี่นะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม อ่ะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะนะครับก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับผมนะครับ อันนี้ก็จะได้ ใส่มือปลองบ้า ก็จะได้ใส่ยา นะครับให้แม่หญิงอีกนะครับผมนะครับก็เหลือ อ่าสองแผงนะครับอ่ะแผงละหนึ่ง หนึ่งหวีนะครับผมแผงละหนึ่งหวีนะครับผม แผงละหนึ่งหวีเลยนะครับว่า อาการของน้องนะครับวันนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะครับผมก็เริ่มดีขึ้นนะครับตามอันดับนะครับผม แต่วันนี้ก็ต้องรอนะครับต้องรอหมอมานะครับตอน อ่าเวลาเก้าโมงนะครับเก้าโมงเช้านะครับผม ตอนนี้ก็คือหมอให้สั่งให้กินยา อ่าชุดที่หมอเอาไว้ให้กินให้หมดก่อนนะครับแล้วก็หมอจะมาดูอาการอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าคือตอนนี้นะครับ อาการของแม่หญิงเราก็เริ่มดีขึ้นนะครับขี้ อึน้องนะครับก็จะไม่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 ค่อยมีน้ำแล้วนะครับผมนะครับแล้วก็อาจะไม่มีพยาธินะครับก็เริ่มที่จะเป็นก้อนนะครับผมอ่าแต่ตอนนี้เริ่มที่จะหิวนะครับเริ่มที่จะ อ่าดินดีขึ้นตามอันดับนะครับตอนนี้ก็ อ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมนี่อ่าตอนนี้ยังโวยวายอยู่นะครับผม <laughs> เดี๋ยวก็จะให้แม่ควานนะครับใส่ใส่ยานะครับใส่ยาแล้วก็ จะป้อนน้องนะครับ อ่าตอนนี้ก็ <coughs> อ่ะเข่งนี้ก็เป็นเข่งล็อตสุดท้ายนะครับผมนะครับที่พ่อควานได้อ่าได้ไปซื้อมาเมื่อวานเนาะนะครับตอนเย็นเมื่อวานนะครับอ่ะสองทุ่มพ่อควานก็ป้อนอ่าอาหารให้น้องอีกนะครับก่อนนอนนะครับ นี่ก็จะเหลือกี่กี่ กี่หวีเนาะนี่นะครับผมเดี๋ยวพ่อควานก็จะได้นับเดี๋ยวก็จะแบ่งให้อ่า น้องปันฝันอีกเอาไว้สองหวีนะครับผมเอาไว้สองหวีนะครับ หมดยัง อ่าหมดแล้วก็เดี๋ยวเอา เอาหวีสองหวี เอาหวีข้างบนนะครับจะเอาไว้สองหวีนะครับเอาไว้ให้ อ่าตัวเล็กของเรานะครับเอาไว้ป้อนนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ป้อนเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งตื่นนะครับน้องเพิ่งตื่นนะครับอ่ะป้อนแม่หญิงเลยในไอ้ที่ใส่ยานะครับ
มันก็ถึงรวนอยู่แล้วเออ
ป้อนแม่หญิงนะครับ อ้าว แม่หญิงกินก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวลูกลูกเดี๋ยว
วันนี้
ขวัญจะกินข้างหลัง
วันก็ตื้อวันก็ตื้อ
อ่ะเดี๋ยวป้อนป้อนแม่อ่ะป้อนน้องก่อน นะครับน้องกินไปสองหวีแล้วนะครับแม่หญิงกินสองหวีแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ ปานขวัญหิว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 จัดหิวจัด นี่นะครับผม <laughs> หิวจัด หิวแรง อาการของแม่หญิงก็เริ่มดีขึ้นนะครับผมนะครับเริ่มที่จะ อ่าจะไม่ซึมนะครับผมเริ่มที่จะอ่า หิวนะครับ เดี๋ยวก็จะป้อนอาหารให้แม่หญิงก่อนนะครับอ่าลองท้องก่อนนะครับเพราะว่าไอในท้องอ่ะถ่ายออกมาหมดเลยเมื่อวานนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้แม่หญิงอีก อ้าวแม่หญิงไปอีกสองหวีนะครับเมื่อกี้สองเป็นสี่เป็นสี่หวีแล้วนะครับนี่ อ่า
วันอย่าตั้งวัน
ปานขวัญรอก่อนลูก เดี๋ยวให้แม่กินก่อน อ่ะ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 เริ่มที่จะ
อ่าของขวัญนะของขวัญฮะ
อ่าให้แม่หญิงก่อน อ่าหวีที่สี่นะครับหวีที่สี่แล้วแม่หญิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขวัญ
หวีที่สี่แล้วอ่ะหวีที่ห้าที่หกตามไปนะครับ หกหวีแล้วนะครับผมนะครับ หกหวีแล้วเหลือกี่หวีเนี่ย หก เจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะเหลือสิบ สิบสองหวีนะครับ เหลือสิบสองหวีนะครับเดี๋ยวก็จะ อ่าให้กิน ตอนเที่ยงนะครับหรือตอนคุณหมอมานะครับว่าจะให้อ่าน้องอ่าทานยาอะไรเนาะนะครับตอนนี้คือ ให้น้องปานขวัญกินก่อนนะครับ ให้ปานขวัญกินหมดหนึ่งหวีเลยให้หนึ่งหวีเลย เพราะว่าตอนเช้าต้องกินหนึ่งหวีนะครับแล้วก็มันแก้วอีกอ่าหนึ่งลูกหรือสองลูกนะครับ ถ้าหวีใหญ่ก็มันแก้วลูกเดียวนะครับถ้าหวี เล็กก็มันแก้วสองลูกนะครับผม นะครับต้องอ่าต้องปอกด้วยนะครับ อ่าแม่หญิงจะเอาอีกนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขวัญ
แม่หญิงจะเอาอีกนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี <laughs> ตอนนี้ก็เหลือสิบ สิบสองนะครับสิบสองก็แบ่ง อ่าแบ่งให้ ตัวเล็กเอาไว้สองหวีนะครับแล้วก็จะเอาให้แม่หญิงอีกสิบหวีนะครับตอนตอนตอน ตอนที่หมอจะมานะครับประมาณเก้าโมงนะครับ
กันฟอกก่อน
ปานขวัญบอกว่ายังไม่อิ่มนะครับ
บอกไอ้กันเราไปนั่งได้ยิง เอาของขวัญหมดแล้ว
ของปานขวัญหมดยังเอาอีก ให้อีกสี่ลูกห้าลูก ยังไม่พอยังไม่พอ เอาอีกห้าลูก เดี๋ยวตอนหมอมาเดี๋ยวค่อยให้กินมันแก้ว
มาขวัญ ขวัญ
อืม เอาให้อีกลูกหนึ่งนะครับ อ่าหมดหนึ่งหวีแล้วนะครับหนึ่งหวีกับ ห้าหกลูกแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวไปเอาไปเอาหญ้ามาให้แม่หญิงเลย เอาหญ้ามาให้แม่หญิงก่อนนะครับ <laughs> อ่ะ อ่าถ้าอิ่มแล้วน้องก็จะเริ่มนะครับมีเดินเดินหนีนะครับก็จะเดินออกทันทีนะครับ อ่าถ้าเกิดน้องยังไม่อิ่มนะครับน้องก็จะอยู่ จะวนเวียนอยู่ที่เดิมนะครับผมนะครับก็จะยืนมือออกมานะครับแล้วก็ จะไม่ เดินไปไหนนะครับถ้าอิ่มแล้วนะครับคือจะเดินออกนะครับ นี่ก็จะเอาหญ้า โยนให้แม่หญิงก่อนนะโยนฟังนู่นฮะ โยนเจียบัญชีเฮ้ย เดี๋ยวค่อยกินมันแก้วลูก เดี๋ยวรอก่อน แล้วก็ เมื่อกี้ก็ให้น้องทานนะครับยานะครับผมที่หมอเอาไว้ให้นะครับ ที่สั่งเอาไว้ให้น้องกิน ให้น้องขับถ่ายนะครับ อ่าคือ สองแผงสุดท้ายนะครับผมสองแผงสุดท้ายแล้วนะครับผม สองแผงสุดท้าย อ่าดูท้องแม่หญิงท้องแม่หญิงนะครับผมอ่าน้องจะ อ่าถ่ายออกมาหมดนะครับก็จะแฟบเลยนะครับผม <laughs> เนี่ยตรงนี้นะครับผมจะจะแฟบเลยนะครับผมนี่จะมองเห็นเลยนะครับคือ คือเวลาน้องถ่ายท้องนะครับผมนะแต่ละเชือกนะครับต้องถ่ายหมดเลยนะครับออกหมดเลยนะครับแล้วค่อย อ่า ต้องใช้เวลา สองถึงสาม วันนะครับ เดี๋ยวก็จะกินเต็มท้องนะครับ แล้วก็จะไม่มียุบนะครับ เหมือนอ่าเหมือนแบบนี้นะครับ ผมนี่ตรงนี้เลยนะครับ <laughs> ตอนนี้คืออ่าเริ่มที่จะกินอาหารดีดีขึ้นนะครับ ดีกว่าเมื่อวานนะครับ อีกอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมดีกว่าเมื่อวานอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้อ่าแม่หญิงของเรานะครับ อ่าส่วน อ่าจอมซนของเรานะครับ ผมนี่ก็กินหมดหนึ่งหวีแล้ว หนึ่งหวีกับหกลูกแล้วนะครับ ผมหวีใหญ่นะครับหวีใหญ่นะครับ <laughs> อ่าเริ่มแม่แม่หญิงนะครับ ผม อ่าน่าอีกสองวันนะครับ น่าจะกินเต็มท้องนะครับ ผมเพราะว่า อ่าต้องกิน อ่าต้องกินกล้วยนะครับ ให้มี อ่ามีอาหารอยู่ในท้องบ้างนะครับ ผมนะครับ อ่าเมื่อกี้ก็กินไป อ่าหลายหวีแล้วนะครับ ผมสิบ อ่าสิบกว่าหวีนะครับสิบหวีสิบกว่าหวีนะครับ ก็เหลือ อ่าสิบสองหวีนะครับสิบสองหวีก็จะแบ่งให้น้องปานขวัญอีกสองหวีนะครับ อีกสิบหวีก็จะเอาไว้ให้แม่หญิงนะครับ ผมนะครับอ่ากิน ตอนคุณหมอมานะครับ ว่าหมอจะให้ อ่ายาอะไรเพิ่มเติมนะครับ หรือจะให้ยาถ่ายพยาธิหรือจะให้ยาอะไรนะครับต้องต้องรอดูเพราะว่าอาการของน้องเริ่มดีขึ้นนะครับ ผมเริ่มเริ่มดีขึ้นนะครับอ่าตอนนี้เริ่มที่จะหิวนะครับ ก็ <laughs> อ่ะตอนนี้เริ่มที่จะดีขึ้นนะครับ ถ้ามียี่สิบเข่งก็น่าจะหมดนะครับกล้วย <laughs> เพราะว่าอาการเริ่มดีขึ้นนะครับ เริ่มที่จะโวยวายนะครับ ผม อ่ะดูดูน้องนะครับ ผมคุณแม่ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนเนาะนะครับเพื่อจะได้ดูคลิปของน้องปานฝัน สวัสดีครับอ่ะเริ่มโวยวายแล้วนะครับ แม่หญิงของเรานะครับ